สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary นะครับ วันนี้เราก็จะมีสินค้ามานำเสนอก็คือเป็นตัวทั่งตีเหล็กหรือทั่งเหล็กหล่อเรานะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูรูปร่างหน้าตาโดยรอบของสินค้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ค่อยๆหมุนมาด้านหน้า ไปกันช้าๆ ดูด้านข้างนะครับ แล้วก็หมุนเข้าสู่ด้านหลัง แล้วก็มาครบหนึ่งรอบ โอเค ตัวนี้ก็คือสินค้าตัวนี้ก็คือเป็นทั่งตีเหล็กหรือทั่งเหล็กหล่อนะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า Standard ห้าสิบ ตัวนี้จะเขียนว่า Standard ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือน้ำหนัก ห้าสิบกิโลนะครับ แล้วก็ ตัวอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเขียนว่าซูมา ซูมาก็คือเป็นยี่ห้อนะครับ เป็นยี่ห้อซูมาตัวทั่งตีเหล็กหรือทั่งเหล็กหล่อตัวนี้ก็คือผลิตจากในประเทศไทย หล่อจากในประเทศไทย เหล็กหล่อก็คือ cast iron นะครับผมไม่ใช่เป็นเหล็ก forged ตัวนี้เป็นของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานเลย จะทาด้วยสีดำนะครับ พอหล่อมาเสร็จเรียบร้อยก็ทาด้วยสีดำและด้านบนก็จะทาด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู มาวัดขนาดกันว่า จะมีขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้ทราบไปแล้วว่าตัวนี้เป็นทั่งตีเหล็กหรือทั่งเหล็กหล่อน้ำหนัก ห้าสิบกิโลกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาวัดขนาดความกว้างความยาวความสูงของทั่งตีเหล็กตัวนี้กันนะครับอ่ามาเริ่มต้นกันเลย วัดความกว้างกันก่อนอ่าปั๊บเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้เราวัดความกว้างของทั่งนะครับ อ่าอยู่ประมาณสิบเซน วัดความกว้างของทั่งอยู่ประมาณสิบเซนนะครับอ่าโอเค ต่อไปวัดความยาว ชับอ่าจากฐานทั่งเลยนะครับ วัดความยาวนะครับ ปึ๊บ อ่าจากฐานทั่งนะครับ มาถึงบ่าตัวแรกตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด เซนโดยประมาณนะครับ วัดจากฐาน ด้านหลังนะครับ มาจนถึงบ่าตัวแรกนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด เซน แล้วก็ วัดจากฐานนะครับ จนถึงปลายงา จนถึงปลายงาเลยอยู่ที่ ห้าสิบหก เซน วัดจากฐานนะครับ จนถึงปลายงา อยู่ที่ ห้าสิบหก เซนนะครับ ครับต่อมาก็จะมาวัดความกว้างของฐานกันนะครับอ้าววัดความกว้างหน่อย อ่าโอเค ความกว้างของฐานนะครับอ่า โอเค ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวซูมดูอ่ายี่สิบ เซนนะครับ วัดจากปลายด้านหนึ่งไปสุดด้านหนึ่ง อยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับผม โอเค ต่อมาวัดความยาวของฐานหน่อยเร็ว จากปลายด้านหนึ่งนะครับ จนไปถึง ฐานเดี๋ยวสักครู่นะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ จากปลายสุดจนถึงฐานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซน มาลองวัดความสูงดูซิ วัดความสูง อ่า เสียบเข้าไป ปึ๊ก ความสูงจากฐานนะครับ จนถึงด้านบนนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซน ความสูงของฐานจนถึงด้านบน อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับผม ครับหลังจากที่เราทราบถึงขนาดความกว้างยาวสูงของทั่งตัวนี้แล้ว ตอนนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องหน้าที่ของตัวทั่งบ้างนะครับว่า ตัวทั่งตีเหล็กหรือทั่งเหล็กหล่อตัวนี้เนี่ยหน้าที่ของมันก็ไว้สำหรับรองทุบรองตีโลหะทั่วไป โลหะก็ได้แก่พวกเหล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองทองแดงอลูมิเนียมนะครับ โลหะทั่วๆไป ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะซื้อไปไว้ใช้กับโรงงานอุตสาหกรรม ไว้กับโรงกลึงนะครับ ไว้กับ ร้านมอเตอร์ไซค์ร้านซ่อมรถทั่วๆไป หรือว่าจะมีลูกค้าซื้อไปตั้งไว้ในช็อปนะครับ ตีโลหะตีเหล็กทั่วไปงาน ดี ไอ วาย ทั่วๆไป ตัวนี้นะครับ เป็นทั่งตีเหล็กหรือทั่งเหล็กหล่อน้ำหนัก 50kg ยี่ห้อซูมานะครับ เป็นของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งาน ตัวนี้ก็เสนอขายอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาท เสนอขายอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาท พร้อมจัดส่งนะครับ เราจะทำการจัดส่งโดยพัสดุพันไทยขนส่ง จัดส่งโดยพัสดุพันไทยขนส่ง สินค้าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงราย สินค้าอยู่ที่จังหวัดเชียงราย สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ต้องรบกวนให้ลูกค้าโอนเงินก่อน ถึงทำการจัดส่งสินค้านะครับ ลูกค้าสามารถเช็คเครดิตได้ที่หน้าเฟซนะครับ โดยดูที่ Facebook นะครับ ชื่อสถาพรโสภา Facebook ชื่อสถาพรโสภานะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ หรือว่าจะทักไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ ใช้ ไลน์ค้นหาเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ ก็คือเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่า โอนเงินก่อนจัดส่งสินค้านะครับ ก็คือโอนเงินที่กสิกรไทย ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีณัฐพงษ์ขายแก้ว โอนเงินธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีณัฐพงษ์ขายแก้วเลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ที่ผมแจ้งไปก็คือ โอนเงินก่อนจะส่งสินค้า ส่งสินค้าโดยพัสดุพันไทยขนส่ง ตัวทั่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ โทรศัพท์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้ YouTube ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าสมาชิกท่านใดทราบอยู่แล้วว่าผมขายทั่งไปหลายตัวแล้ว แต่ว่าตัว ก่อนหน้านี้ที่ทำคลิปวิดีโอก็คือจะส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีตัวใหม่มานำเสนอ ก็จะทำการถ่ายรูปพร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอวางไว้ใน YouTube นะครับ วางขายไว้ในขายดีหรือไว้ใน Facebook นะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ๆเลยนะครับ แต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเกิดจากการหล่อมาในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ อาจจะมีรูพรุนจาก ฟองอากาศในกระบวนการหล่อโลหะบ้างนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะสภาพสวยงามอย่างที่ผมบอกไปก็คือเอาไว้ใช้รอง ตีโลหะนะครับ ทุบโลหะนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ซื้อไปก็คือ ตีมีดนะครับ แล้วก็ลูกค้าบางที่ก็ซื้อไปตีเกือกม้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สนใจก็โทรศัพท์สอบถามได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ที่ใต้ YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาพูดคุยกัน หรือว่าให้ผมส่งรูปภาพส่งคลิปวิดีโอให้ดูก็ได้นะครับ เพื่อความสบายใจลูกค้าก็สามารถที่จะแอด Facebook นะครับ หรือแอดไลน์อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ได้ตามนี้เลย ลองเทียบกับตัวไฟแช็กนะครับ ลองเทียบกับตัวไฟแช็ก ตัวนี้งาสวยน้ำหนัก ห้าสิบกิโลนะครับ ปกติแล้วทั่งเหล็กหล่อหรือทั่งตีเหล็กเนี่ยที่ผมขายมาก็จะมีเริ่มน้ำหนักตั้งแต่ สิบ โล สิบห้า โล ยี่สิบ ยี่สิบ โล ไม่ค่อยมี มี ยี่สิบห้า โล เริ่มใหม่ มี สิบ โล สิบห้า โล ยี่สิบห้า โล แล้วก็ ห้าสิบ โล ตัว ห้าสิบ โล ตัวนี้ก็ขายดีมาก เพราะว่า ใช้กับงานหนักได้เลย ใช้กับโรงงานอุตสาหกรรม ใช้กับโรงกลึงได้เลยนะครับ ครับมาถึงจุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟัง YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary นะครับ ก็ เป็นช่องที่นำเสนอสินค้า เป็นเครื่องมือช่างนะครับ ก็มีทั้ง นำมาโชว์นะครับ เป็นเครื่องมือช่างแนววินเทจนะครับ หรือว่านำมาเสนอขายนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้า ท่านใดนะครับ มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดมีความสนใจเครื่องมือช่าง จะเป็นแนววินเทจหรือจะเป็นของใหม่ก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะ กดโทรศัพท์ พูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มานะครับ พูดคุยกัน ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีการถ่ายรูป snapshot เป็นรูปๆไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายคู่กับ ชื่อ Facebook นะครับ แล้วก็เลขที่บัญชีนะครับ เผื่อลูกค้าสนใจก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้ โทรศัพท์มาสอบถามกันได้ แอดไลน์พูดคุยกันได้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ